สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ วันนี้นะเฮียอาร์มมีภารกิจนะครับเดินทางไปกรุงเทพนะลูกค้ามัดจำเรียบร้อยนะก็เดินทางไปส่งเจ้า Starda นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งรถเสร็จเรียบร้อยเราก็จะ เดินทางด้วยเจ้า Aerox นะบรรทุกไปด้วยนะเดี๋ยวจะออกไปตามหารถสวยๆไปอีกสักคันหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมตามไปครับ ครับผมตอนนี้ก็จากบ้านมาก็ประมาณร้อยร้อยโลแล้วนะ ปลายทางก็ตลาดสี่มุมเมืองกรุงเทพครับผม ตอนนี้เราอยู่บนอ่ามอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะฮะ น่าจะถึงประมาณสัก ห้าทุ่มนะห้าหกประมาณหกไม่เกินหกทุ่มนะคิดว่า เพราะว่าขี่ไปเรื่อยๆนะ แอร์เย็นนะครับรถที่วิ่งทางไกลสบายๆนะเกณฑ์ความร้อนก็ปกตินะเข็มไมล์ก็ขึ้นได้ครบทุกเข็มนะ โอเคครับผมไปหน้ากรุงเทพครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะก็จากบ้านนะเดินทางมาตอนนี้ก็เกือบถึงสระบุรีแล้วนะเอาก็จอดแวะพักรถกันนิดหน่อยนะ ก็นะครับภารกิจด่วนๆนะยามค่ำคืนเราจะมาส่งเจ้ากระบะ Starda นะฮะ เรานัดลูกค้ากันที่ตลาดสี่มุมเมืองกรุงเทพนะฮะ เหมือนเดิมครับเราพ่วงเจ้า Aerox มาด้วยนะบรรทุกใส่หลังมาเลยนะ ก็ขากลับเดี๋ยวเฮียอาร์มจะขับเจ้า Aerox นะกลับจากกรุงเทพไปโคราชนะระหว่างทางเราก็จะแวะหารถสวยๆกลับบ้านหนึ่งคันนะ โอเคครับผมเดี๋ยวตามไปกันครับไปนะกรุงเทพฮะ ส่งรถเรียบร้อยนะครับลูกค้ารับรถเรียบไปแล้วฮะ โอเคครับขอบคุณครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็ หาที่พักนะฮะแล้วก็เดินทางกันต่อนะ โอเคครับผมปิดจ็อบส่งรถ Mitsubishi Starda ครับผม